เปิดโลกเวตาล ตอน มือทั้งสาม พระเจ้าตริวิกรมเสนจำใจเสด็จย้อนกลับไปที่ป่าช้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดึงตัวเวตาลลงมาจากกิ่งอโศก เอาพาดกับพระอังสาแล้วดำเนินกลับมาทางเดิม ระหว่างที่เสด็จมาตามทางนั้น เวตาลก็ถือโอกาสกล่าวขึ้นว่า พระราชา ขอได้โปรดฟังนิทานสนุกสนุกสักเรื่องเถิด ข้าจะเล่าถวาย โปรดทรงฟัง มีนครแห่งหนึ่งในโลกนี้ ชื่อว่าวโกลกะ มีความงดงามอลังการเสมอด้วยนครอมราวดีของทวยเทพนั่นเทียว นครนี้มีพระราชาปกครอง ทรงนามว่าพระเจ้าสุริยประภะ ซึ่งทรงความยิ่งใหญ่เสมอด้วยพระอินทร์ พระราชาองค์นี้เปรียบเสมือนองค์พระวิษณุผู้ทรงถนอมโลกนี้ไว้ให้พ้นภัย โดยทรงรองรับโลกไว้ด้วยพระกรของพระองค์ ด้วยประการฉะนี้ พระองค์จึงมีความยินดีในการรองรับภาระของราษฎรอยู่มิรู้เบื่อหน่ายในพระราชอาณาจักรของพระองค์ ถ้าจะเห็นน้ำตาของใครก็ย่อมมีแต่น้ำตาที่เกิดจากควันเข้าตาเท่านั้น จะพูดถึงความตายก็เฉพาะกรณีของคู่รักคู่เสน่หาที่โหยหากันเหมือนตายทั้งเป็นยังน่าสงสาร จะพูดถึงความสวยงามก็ให้ดูที่ไม้เท้าทองคำของอารักษ์ที่คุ้มครองพิทักษ์ พระราชานั้นเองเป็นตัวอย่างของผู้ครองพระราชทรัพย์อันมากมายล้นฟ้า อย่างไรก็ดี แม้พระองค์จะมีชายามากมายนับไม่ถ้วน แต่ก็หาได้มีพระราชโอรสไม่ ทีนี้ จะเริ่มต้นตอนสำคัญเรื่องนี้ให้ฟัง ในมหานครแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองตามระลิปติ มีพ่อค้าที่ร่ำรวยมหาศาลชื่อธนบาล เป็นผู้ที่ร่ำรวยมากที่สุดยิ่งกว่าใครๆทั้งหมดที่เป็นเศรษฐีในเมืองนั้น เขามีธิดาเพียงคนเดียวชื่อว่าธนวดี ผู้มีความงามจับจิตราวกับเป็นวิทยาธี ที่หล่นลงมาจากสวรรค์เพราะถูกสาป เมื่อนางเจริญวัยขึ้นเป็นสาว พ่อค้าก็ตายลง พวกญาติก็กลุ่มรุมเข้ายึดทรัพย์สินสมบัติไปหมด ทั้งนี้เพราะพระราชาหาได้ช่วยเหลือคุ้มกันอะไรไม่ ดังนั้นผู้เป็นภรรยาของพ่อค้าคือนางหิรัญยวดีก็รีบฉวยสมบัติส่วนตัวของนาง คือเพชรพลอยและเครื่องประดับต่างๆเอาไปซ่อนไว้ในที่เร้นลับไม่มีใครรู้ แล้วแอบหนีออกจากบ้านไปอย่างลับๆในตอนต้นของราตรีพร้อมด้วยธิดาของนาง หลบหน้าญาติพี่น้องเอาตัวรอดไป นางเล็ดรอดออกจากบ้านไปด้วยความยากลำบากยิ่ง นางจูงแขนลูกหนีกระเซาะกระเซิงอย่างมืดแปดด้าน และใจของนางยิ่งมืดยิ่งมนกว่าราตรีนั้นอีก เพราะความเศร้าโศกมืดมิดในจิตใจ และมืดมนจนปัญญาเพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ในที่สุด หลังจากที่มงุมมางาราความมืดมา นางก็รู้สึกตัวว่าวิ่งไปชนโจรผู้หนึ่ง ซึ่งถูกทางบ้านเมืองเสียประจานด้วยเหลา แต่มันยังไม่ตาย และการที่ถูกผู้หญิงวิ่งมาชนโดยแรง ทำให้แผลของมันฟกช้ำปวดยิ่งกว่าเดิม จึงร้องขึ้นว่า โอ้ยใครเอาเกลือมาขยี้แผลของข้าแสบเหลือเกิน ภรรยาพ่อค้าได้ฟังก็ตกใจ แล้วถามว่า ท่านคือใคร โจรตอบว่า ข้าเป็นโจร ทางบ้านเมืองติดตามตัวข้ามานาน ในที่สุดจับข้าได้ตัดสินให้เสียบทวารข้าด้วยเหล็กเหลาเอาขึ้นตั้งประจานไว้ริมทางนี้รอวันตาย แต่ถึงจะเสียบข้าเจ็บปวดสาหัสเพียงนั้นแต่ข้าก็ยังไม่ตาย ว่าที่จริงจะพูดไป ข้ามันก็แค่ชายชั่วธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ไม่วิเศษวิโสอะไร ส่วนท่านเล่าเป็นใคร จึงได้วิ่งมากลางค่ำกลางคืนดึกดื่นป่านนี้ เมื่อภรรยาพ่อค้าได้ฟังก็เล่าเรื่องของตนให้โจรฟังโดยตลอด ขณะนั้นพระจันทร์ผ่านพ้นหมู่เมฆส่องแสงสว่างนวลใย แสงเดือนที่อ่อนละมุนจับต้องใบหน้าของธิดาพ่อค้า ทำให้เห็นความงามของนางอย่างเด่นชัด นายโจรจึงกล่าวแก่แม่ของนางว่า ถ้าข้าอยากจะขอร้องอะไรท่านสักอย่าง ฟังให้ดีนะ ข้าจะให้ทองคำแก่ท่าน1,000 ตำลึง ท่านจงรับไว้และส่งนางมาเป็นเมียข้าเถิด นางได้ฟังก็หัวเราะอย่างขบขันแล้วกล่าวว่า เจ้าจะทำอะไรต่อนาง โจรได้ฟังก็ตอบว่า ข้าเวลานี้จะเป็นจะตายก็เท่ากันข้าไม่มีลูกชายเลยแม้แต่คนเดียว ท่านก็ทราบดีแล้วว่าผู้ชายที่ไร้ลูกชายนั้นหาจะได้รับผลบุญอันจะนำไปสู่ภพทั้งหลายอันจะมีแต่ความบันเทิงสุขไม่ แต่ถ้าท่านยอมตกลงตามข้อเสนอของข้า ผู้หญิงที่เป็นเมียข้าคนนี้จะคลอดลูกเป็นชาย โดยข้าอาจจะให้ชายอื่นมาเป็นพ่อของเด็กก็ได้ และข้าจะยอมรับด้วยความเต็มใจว่าเขาเป็นลูกจริงๆของข้า นี่คือเหตุผลของข้าว่าทำไมจึงขอร้องให้ท่านยกนางให้เป็นเมียข้า ท่านจะช่วยให้ข้าบรรลุจุดประสงค์ตามปรารถนาได้หรือไม่ เมื่อหญิงม่ายเมียพ่อค้าได้ฟังคำขอร้องเช่นนั้น ประกอบกับความโลภที่มีอยู่ในนิสัยอยู่แล้ว นางจึงไปหาน้ำมาจากที่ใดที่หนึ่ง มารดมือนายโจร แล้วกล่าวว่า ข้ายกหญิงผู้เป็นลูกสาวของข้าคนนี้ให้แก่เจ้าในการสมรสครั้งนี้ นายโจรได้แต่งงานกับธิดาวานิชแล้วก็สั่งกำชับให้นางยึดมั่นในสัญญาตามที่ตกลงกันไว้ และให้นางแม่ม่ายให้ไปเอาทองตามสัญญา จงไปขุดเอาทองที่ฝังไว้ใต้ต้นไทรต้นนั้นเถิด แล้วเก็บไว้ให้ดีเมื่อไหร่ที่ข้าสิ้นลมจงเผาศพข้าอย่างธรรมดาเหมือนคนทั่วไปด้วยเถิด อย่าให้มีพิธีรีตองเลย หลังจากเผาศพของข้าแล้วจงเอากระดูกของข้าไปโยนทิ้งลงในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ได้ เสร็จเรื่องของข้าแล้วเจ้าสองคนแม่ลูกก็จงเดินทางไปนครวักโลลกะ ที่เมืองนั้นผู้คนมีความสบายกันทั่วหน้าเพราะมีผู้ปกครองที่ดีมีพระราชาสุริยประภะเป็นประธานสูงสุดคนที่อยู่เมืองนั้นล้วนอบอุ่นไร้ความกังวลใดๆ และพวกท่านก็จะไม่ถูกใครข่มเหงรังแกอีกด้วย เมื่อนายโจรกล่าวมาถึงตอนนี้บังเกิดความกระหายน้ำอย่างรุนแรงก็ดื่มน้ำที่หญิงแม่ม่ายเอามาให้แล้วก็ถึงแก่ความตาย เพราะต้องถูกเหลาเสียบประจานมาหลายวัน ความบาดเจ็บแสนสาหัสทำให้ไม่อาจทนทานต่อไปได้อีก ฝ่ายนางหญิงแม่ม่ายก็รีบไปขุดเอาทองมาไว้เป็นสมบัติของตน แล้วพาลูกสาวเดินทางไปอย่างเร้นลับสู่บ้านเพื่อนคนหนึ่งของสามีนาง ระหว่างที่นางอาศัยพักพิงอยู่นั้น นางก็ให้คนไปเอาศพของนายโจรไปเผาเสียและเอากระดูกไปโยนทิ้งที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สายหนึ่ง และทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ตามประเพณี วันรุ่งขึ้น นางเอาทรัพย์ที่ซ่อนไว้แล้วออกเดินทางพร้อมด้วยลูกสาวท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ จนในที่สุดก็มาถึงนครวักโลลกะณที่นั้นนางได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งจากพ่อค้าชื่อสุทัศน์และอาศัยอยู่ด้วยความผาสุกกับลูกสาวของนาง ในเวลานั้นมีครูผู้หนึ่งชื่อว่า วิษณุสวามิน อาศัยอยู่ในเมือง เขามีลูกศิษย์เป็นพราหมณ์หนุ่มรูปงามคนหนึ่งชื่อว่ามณสวามินซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีชาติกำเนิดสูงมีการศึกษาดี แต่ตกเป็นทาสรักของหญิงคณิกาคนหนึ่งที่ชื่อว่าหงสาวลี แต่นางเรียกค่าบริการสูงถึงครั้งละ500เหรียญทอง ซึ่งชายหนุ่มหาได้มีเงินถึงขนาดนั้นไม่ เป็นสาเหตุให้เขากลัดกลุ้มใจเป็นกำลังเพราะความรักที่ไม่สมหวัง วันหนึ่งธนวดีธิดาพ่อค้าขึ้นไปพักผ่อนอยู่บนดาดฟ้าของคฤหาสน์ที่นางอาศัยอยู่พร้อมด้วยบริวารแวดล้อมตามปกติ นางมองลงไปเบื้องล่าง และเห็นพราหมณ์หนุ่มมนสวามินโดยบังเอิญ หัวใจนางก็ผวาต่อภาพของเขา และตกเป็นทาสความงามล้ำเลิศของเขาทันที นางระลึกถึงคำสั่งของนายโจรสามีนางขึ้นมาได้ จึงเข้าไปหามารดา และกล่าวฉอเลาะต่อนางว่าแม่จ๋าเมื่อลูกได้เห็นความงามของหนุ่มฉกรรจ์คือพราหมณ์ผู้นี้แล้ว ลูกรู้สึกชื่นชมเสนี่กระไร เหมือนสายอมฤตธาราไหลพลูสู่หัวใจของข้าผู้ที่ได้พบเห็นเขา เข้าใจไหมจ๊ะแม่ หญิงม่ายผู้เป็นมารดาได้ฟังวาจาซึ่งกล่าวเป็นในดังนั้นก็เข้าใจในความหมายของลูกสาวทันที นางแลเห็นว่าลูกสาวของนางได้ตกหลุมรักพราหมณ์หนุ่มเข้าแล้วทำให้นางระลึกถึงสัญญาที่นางกระทำไว้ต่อนายโจรขึ้นมาได้ จึงรำพึงในใจว่า ลูกสาวของเรามีสัญญาผูกพันกับนายโจรผู้เป็นสามีที่อนุญาตให้ลูกสาวของนางแสวงหาสามีได้ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้ามีลูกชายด้วยกันจะต้องให้ลูกชายยอมรับว่าตนเป็นพ่อ ซึ่งเงื่อนไขนี้ลูกสาวของนางจะต้องปฏิบัติตามจะฝ่าฝืนไม่ได้ เมื่อมีเงื่อนไขอนุญาตอยู่อย่างนี้ ไฉนเล่านางจะเชิญชวนหนุ่มผู้นี้มาคุยด้วยไม่ได้ เมื่อใคร่ครวญดังนี้แล้ว นางก็ส่งสาวใช้ไปอย่างลับๆให้ไปพบพราหมณ์หนุ่มเพื่อดำเนินงานตามแผนของนางทันที นางสาวใช้เดินทางออกไปบ้านของมนสวามิน และเจริญตามแผนที่ได้รับมอบหมาย พราหมณ์หนุ่มได้ฟังคำขอร้องของหญิงคนใช้ก็ตอบว่า ข้าจะตกลงด้วยก็ได้ถ้าพวกเจ้าจะจ่ายให้แก่ข้าเป็นเหรียญทอง500ข้าจะได้เอาไปให้แก่นางหงสาวลียอดรักของข้า และข้าจะได้ร่วมอภิรมย์กับนางคืนหนึ่ง เมื่อพราหมณ์หนุ่มตอบดังนี้นางสาวใช้ก็กลับไปรายงานนายของตน หญิงม่ายไวยสยะก็ยอมตกลงจ่ายเงินให้โดยไม่ชักช้า เมื่อมนสวามินได้เงินแล้วก็เดินตามสาวใช้ไปยังเรือนของนางธนวดีผู้ซึ่งต้องเป็นภรรยาของตนตามสัญญา เขาได้พบกับนางผู้งามด้วยรูปโฉมก็มีใจยินดีเหมือนนกเขาไฟที่เพลิดเพลินกับแสงนวลใยของพระจันทร์ฉะนั้น และหลังจากที่เขาได้ร่วมอภิรมย์กับนางคืนหนึ่งเขาก็เล็ดรอดหนีนางไปอย่างลับๆในเวลาเช้าตรู่ ฝ่ายนางธนวดีลูกสาวพ่อค้าหลังจากได้ร่วมอภิรมย์กับพราหมณ์ในคืนนั้นแล้วนางก็ตั้งครรภ์ เมื่อครบกำหนดก็คลอดบุตรเป็นชาย มีลักษณะประกอบด้วยมงคลลักษณ์อันสูงส่ง นางและแม่ต่างกันพายินดีอย่างยิ่งที่ได้ลูกชายสมใจหวัง องค์พระศิวะมหาเทพก็เสด็จมาเข้าฝันนางทั้งสองในคืนวันนั้น และตรัสแก่หญิงทั้งสองว่า จงรับเด็กคนนี้ไว้ ในเวลาที่เขายังนอนอยู่ในเปล จงพาไปวางไว้ที่หน้าประตูวังของพระเจ้าสุริยประภะ พร้อมด้วยเหรียญทองพันเหรียญในตอนเช้ามืด ด้วยวิธีนี้ทุกอย่างจะเป็นผลดีอย่างน่าอัศจรรย์แก่เจ้า ฝ่ายหญิงม่ายไวยสยะและลูกสาวเมื่อได้รับโองการจากพระศิวะดังนั้นแล้วก็รู้สึกตัวตื่นแต่เช้า ต่างคนต่างก็เล่าความฝันของตนให้ฟังซึ่งกันและกัน และเพราะมีความศรัทธาในองค์พระศิวะอย่างไม่แคลนคลอน คนทั้งสองก็อุ้มทารกน้อยพร้อมด้วยเหรียญทองในถุงรวมถึงพันเหรียญไปวางไว้หน้าประตูวังของพระเจ้าสุริยประภะ ในระยะเวลาดังกล่าวนั้นพระศิวะก็เสด็จมาเข้าฝันพระราชาสุริยประภะ ผู้ทรงทรมานมานานช้าโดยการไร้โอรสผู้จะสืบราชบัลลังก์ และตรัสว่า พระราชา ลุกขึ้นเถิด มีคนเอาเด็กผู้ชายหน้าตางดงามคนหนึ่งและถุงทองมาวางไว้หน้าประตูวังของเจ้า ไปรับเอามาสิ ในเวลาที่เขายังนอนแบเบาะอยู่ เมื่อพระศิวะตรัสแก่พระราชาในความฝันเช่นนั้น พระองค์ก็รีบลุกขึ้นจากที่นอนในเวลาเช้าตรู่ พอดีกับยามเฝ้าประตูเข้ามาเฝ้ากราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหมือนดำรัสของพระศิวะทุกประการ พระองค์ก็รีบเสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง เมื่อถึงประตูวังก็เห็นเด็กทารกคนหนึ่งนอนอยู่ ข้างๆกายมีถุงทองวางอยู่ด้วย และเมื่อทรงอุ้มเด็กขึ้นมาเชยชมก็ทอดพระเนตรเห็นว่ากุมารน้อยมีลักษณะอันเป็นมงคล เช่นมือและเท้ามีเส้นเป็นลายรูปต่างๆเช่นรูปฉัตรรูปธงและรูปอื่นๆจึงตรัสว่า พระศิวะทรงประทานลูกชายที่น่ารักแก่ข้า แล้วทรงโอบกอดกุมารน้อยแนบพระอุระเสด็จเข้าสู่พระราชนิเวศ โปรดให้ทำพิธีฉลองสมโภชพระโอรส และให้ทานแก่บุคคลที่ยากไร้ยากจนให้มีทรัพย์สินสำหรับเลี้ยงชีวิตเป็นสุขสบายโดยทั่วหน้า และพระราชาสุริยประภะก็โปรดให้มีมหรสพดนตรีและการละเล่นเป็นเวลาถึง12วัน เสร็จแล้วทรงประทานนามแก่พระโอรสว่า จันทรประภะ และเวลาก็ผ่านไป เจ้าชายจันทรประภะเจริญวัยขึ้นตามลำดับ มีรูปร่างงดงาม มีอุปนิสัยที่ดียิ่ง เป็นที่ชื่นชมของข้าราชบริพารและผู้พบเห็น ซึ่งพากันยกย่องสรรเสริญโดยทั่วหน้า ในที่สุด เจ้าชายก็เติบโตเป็นหนุ่มฉกรรจ์มีพละกำลังแข็งขันราวกับจะแบกธรณีนี้ไว้ได้ มีความกล้าหาญมีความใจกว้างมีความรู้ในศิลปะวิทยาต่างๆยังความสำเร็จให้เกิดแก่กิจการทั้งปวง ฝ่ายพระบิดาคือพระเจ้าสุริยประภะ เมื่อทรงพิจารณาเห็นว่าเจ้าชายหนุ่มมีคุณสมบัติอันเลิศเลอเช่นนี้ ก็ทรงพอพระทัยอย่างยิ่งจึงทรงตั้งให้เป็นรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ต่อไป พระราชาสุริยประภะ ทรงชราแล้วได้ทรงสร้างความเจริญแก่แผ่นดินมาแล้วเป็นปึกแผ่นมั่นคง และเห็นว่าไม่มีอะไรจะต้องกังวลในชีวิตอีก จึงสละราชสมบัติให้แก่องค์รัชทายาทแล้วเสด็จไปเมืองพาราณสี ในเวลาดังกล่าว เจ้าชายรัชทายาทก็ปกครองแผ่นดินได้อย่างเรียบร้อย และอย่างแว่นแคว้นให้เจริญรุ่งเรืองด้วยความเฉลียวฉลาดของพระองค์ หามีราชอาณาจักรใดบนพิภพจะเปรียบปราณได้ไม่ ส่วนราชาสุริยประภะเมื่อสละราชสมบัติแล้วก็ผนวดเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะอันแรงกล้าและละชีวิตไปสู่สวรรค์ของพระเป็นเจ้า เจ้าชายจันทรประภะได้ทราบข่าวการทิวงคตของพระราชบิดา ก็ทรงเศร้าโศกเสียพระทัยนัก และสั่งให้ทำพิธีถวายกุศลแก่พระราชบิดาอย่างสมพระเกียรติและมีพระดำรัสแก่เสวกมาตว่า ข้าจะทำอย่างไรจึงจะตอบแทนพระบิดาของข้าให้สมกับที่พระองค์มีพระกรุณาธิคุณแก่ข้าเป็นล้นเหลือได้ ข้าจะชดใช้พระคุณนั้นด้วยมือของข้าเอง ข้าจะรวบรวมอัฐิอังคารของพระองค์ไปโปรยปลายลงที่แม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นข้าจะเดินทางจาริกแสวงบุญไปยังวิหารแห่งคยาเพื่อนมัสการพระเป็นเจ้าที่นั่น และกระทำพิธีเปตพลีอุทิศผลบุญให้แก่บรรพบุรุษของข้าด้วย จากนั้นข้าจะธุดงค์ไปยังแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไปให้ไกลจนถึงฝั่งมหาสาครตะวันออกนั่นเทียว เมื่อพระราชาดำรัสดังนี้ บรรดาอมาตย์ราชมนตรีทั้งหลายก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระจักรพรรดิขึ้นชื่อพระราชาทั้งหลายย่อมไม่ควรที่จะกระทำอย่างนี้ เพราะการเป็นราชานั้นมีข้อเสียหลายข้อที่จะต้องระมัดระวัง เมื่อพลาดพลั้งไปแล้วจะแก้ไขได้ยาก เพราะฉะนั้นพระองค์ควรจะตอบแทนพระคุณของพระบิดาด้วยวิธีอื่น มีประโยชน์อันใดเล่าที่พระเจ้าแผ่นดินจะต้องตะลอนตะลอนไปนมัสการแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ลำบากพระกาย แทนที่จะมีพระบัญชาสั่งออกไปให้ผู้สนององค์การทำโน่นทำนี่ โดยมอบอำนาจหน้าที่ให้เขาไปทำเลย ขึ้นชื่อว่าพระราชาทั้งหลายย่อมมีทหารรักษาพระองค์อยู่แล้ว โดยปกติย่อมประทับอยู่แต่ในวัง จะออกไปเที่ยวจาริกธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆเป็นการเปิดเผยพระองค์ทำให้เสี่ยงต่ออันตรายจากศัตรูทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นไม่ใช่หรือ เมื่อพระราชาจันทรประภะได้ฟังถ้อยคำของอมาตย์ราชมนตรีเช่นนั้นก็ตอบว่า พอกันทีกับการตั้งข้อสงสัยเปล่าๆปลี้ๆทำให้ต้องยับยั้งเสียเวลาต่อไปอีก ถึงอย่างไรข้าก็ต้องไปเพื่อเห็นแก่พ่อของข้า ข้าจะต้องเดินทางไปนมัสการแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้จงได้ในขณะที่ข้ายังหนุ่มแน่นแข็งแรงอยู่ ใครเล่าจะรู้ว่าอะไรจะเกิดจากนี้เป็นต้นไป ถ้าร่างกายต้องสูญสลายในฉับพลัน จะอย่างไรก็ดีเจ้ามีหน้าที่ดูแลแว่นแคว้นของข้าไว้ จนกว่าข้าจะกลับมา บรรดาราชมนตรีทั้งหลายได้ฟังกระแสรับสั่งเด็ดขาดดังนี้ต่างก็พากันเงียบอยู่ พระราชาก็เตรียมตัวจะออกเดินทางและรอวันฤกษ์ดีซึ่งจวนจะมาถึงในไม่ช้า เมื่อวันฤกษ์ดีมาถึงพระราชาก็ทำพิธีสังเวยพระอัคนี และประทานลาภสการแก่เหล่าพราหมณ์เสร็จแล้วเสด็จขึ้นรถทรงซึ่งมีม้าเทียมอยู่พร้อมสรรพ ทรงพัตราภรณ์โยคีเวศอันต่ำต้อย และเริ่มการเดินทางธุดงคจาริก ทรงฝ่าฝูงชนเป็นอันมากออกไปอย่างยากลำบาก ตั้งแต่พวกหัวหน้าเผ่าต่างๆ พวกราชปุตรชาวนครและคนบ้านนอก ซึ่งติดตามมาส่งเป็นระยะทางไกลถึงชายราชอาณาเขต จนพระองค์ต้องขอร้องให้กลับไป ทั้งที่เขาเหล่านั้นล้วนแต่ไม่เต็มใจจะจากพระองค์เลย พระองค์ทรงปลดภาระราชกิจอันหนักยิ่งไว้ให้แก่เหล่าเสนาบดีทั้งปวง แล้วก็มีพระทัยแช่มชื่นปราศจากความกังวลใดๆ เสด็จโดยรถแล่นไปตามทาง มีข้าราชบริพารคือกรมวัง แวดล้อมด้วยหมู่พราหมณ์ทั้งหลายตามเสด็จไปในรถอีกหลายคัน พระองค์ได้ทรงพบเห็นดินแดนแว่นแคว้นต่างๆ ผู้คนต่างชาติต่างภาษา และในที่สุดก็เสด็จมาถึงแม่น้ำคงคา พระองค์หยุดยืนทอดพระเนตรภาพแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏเฉพาะพระพักตร์ และเห็นเกลียวคลื่นทอดเป็นสายยาววิ่งเข้าสู่ฝั่ง ดูราวกับสะพานที่ทอดรับจากโลกนี้ไปสู่สวรรค์ พระคงคานี้อาจจะชวนให้นึกถึงพระอัมพิกาหรือพระอุมาผู้เป็นน้องเพราะมีกำเนิดจากภูเขาหิมวัตหรือภูเขาหิมาลัยเช่นเดียวกัน ก็พระคงคาสายนี้แลที่ไหลวนเวียนอยู่ในพระเมาลีของพระศิวะเป็นเวลานานนับพันปีแล้วก็ตกลงสู่โลก เป็นที่เคารพบูชาในหมู่เทพ ฤาษีและคณะ ท้าวจันทรประภะมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมในพระหฤทัยก็เสด็จลงจากรถ แล้วทรงสนานพระวรกายในมหานาทีแห่งนั้น แล้วทรงโปรยอัฐิอังคารของพระเจ้าสุริยประภะลงสู่แม่น้ำคงคาตามประเพณี และหลังจากที่พระราชาทรงให้ทานและทำพิธีสาธพจน์เป็นพิธีที่ลูกชายบำเพ็ญต่อผู้ตายซึ่งเป็นบิดาของตน เสร็จแล้วก็เสด็จขึ้นรถพระที่นั่งแล่นไปจากสถานที่นั้น ในที่สุดก็มาถึงที่อันฤาษีทั้งหลายพากันเคารพอย่างสูงเพราะเป็นที่แม่น้ำคงคากับแม่น้ำมายุนาไหลมาบรรจบกันและเป็นสถานที่เหล่าฤาษีพากันทำพิธีบูชากูลเรียงรายไปตามริมฝั่งน้ำเป็นเปลวไฟลุกวับวับแวมแวมไปตลอดทางและมีควันไฟพวยพุ่งขึ้นมาไม่ขาดสาย พระราชาจันทรประภะทรงถือศีลจันทรายนะและทรงประกอบศาสนกิจที่สำคัญ ก็คือการศาสนาในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ การให้ทานพระราชทรัพย์และอื่นๆเสด็จขบวนการพิธีศาสตร์โดยครบถ้วนแล้ว พระราชาก็เสด็จไปสู่นครพาราณสี ซึ่งเป็นที่รวมแห่งโบสถ์วิหารอันศักดิ์สิทธิ์ มีธงทิวปลิวสะบัดพลิ้วบนยอดหลังคาเหมือนจะกวักมือเชิญชวนผู้จาริกแสวงบุญมาแต่ไกลว่า มาเถิดและสู่โมกขสะณที่นี้ ในนครนี้พระราชาจันทรประภะทรงถือศีลอด3 วันและทรงบูชาพระศิวะด้วยมังสาหารชนิดต่างๆหลังจากนั้นทรงออกเดินทางไปยังตำบลขยา ขณะที่เสด็จผ่านไปตามไพศาลอันประกอบด้วยไม้นานาพันธุ์ซึ่งมีกิ่งค้อมลงเพราะน้ำหนักแห่งผลอันดกสะพรั่งทุกกิ่งก้าน มีนกร้องเพลงอย่างไพเราะอ่อนหวานเป็นที่จำเริญโสตยิ่งนัก ดูคล้ายกับว่าต้นไม้ที่ค้อมกิ่งและนกที่ส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วจำเรียงนั้นเป็นผู้ที่ก้มกายอัญชลีและถวายเสียงสดุดีสรรเสริญพระองค์ ฉะนั้นขณะที่สายลมอ่อนรำเพยพัดลู่กิ่งดอกไม้ป่าไปมาก็เหมือนกำลังถวายพวงบุปผามาลัยแก่พระองค์ขณะเสด็จผ่านไป ในที่สุดพระองค์ก็เสด็จล่วงพ้นแนวป่า และบรรลุยังภูเขาขยาอันศักดิ์สิทธิ์ณที่นั้นพระราชาทรงบำเพ็ญศาสถพจน์อีกครั้งหนึ่งและประทานทรัพย์ให้แก่พราหมณ์จากนั้นเสด็จเข้าสู่ป่าศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่พระองค์ทรงกระทำพิธีถวายข้าวบิณฑ์แก่พระราชบิดาในบ่อน้ำแห่งขยานั้น ก็มีมือสามมือยื่นขึ้นมาจากบ่อน้ำเพื่อจะขอรับข้าวทิพย์พร้อมๆกัน เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ทรงพิศวงงงงวยยิ่งนักจึงตรัสถามคณะพราหมณ์ของพระองค์ว่า นี่หมายความว่าอะไรข้าจะส่งข้าวบิณฑ์ให้มือไหนล่ะ คณะพราหมณ์ก็ทูลว่า ราชะ มือนี้ที่ยื่นมามีรอยศูนย์แทงมาก่อนแสดงว่าเขาเป็นโจร มือที่สองที่ถือปูมโหนแสดงว่าเป็นพราหมณ์ ส่วนมือที่สาม นิ้วสวมแหวนและมีเส้นวาสนานี้เป็นมือของพระราชา ดังนั้นพวกข้าพระองค์จึงไม่ทราบว่ามือไหนสมควรแก่การได้รับข้าวบิณฑ์ และเหตุการณ์ทั้งหมดหมายความว่าอะไร เมื่อคณะพราหมณ์กล่าวดังนี้พระราชาจันทรประภะก็ทรงลังเลพระทัยไม่อาจตัดสินลงไปได้ เมื่อเวตาลนั่งอยู่บนบ่าของพระราชาได้จบนิทานอันแสนมหัศจรรย์ลงแล้ว ก็กล่าวแก่พระเจ้าตริวิกรมเสนว่า เอาละ พระองค์จะตัดสินได้หรือยังว่า มือของใครสมควรจะได้รับข้าวบิณฑ์พระราชทานนั้น ขอให้ฝ่าพระบาทตอบข้าด้วย แต่อย่าลืมคำสัญญานะพระเจ้าข้า ว่าทรงตกลงอะไรไว้แก่ข้า ส่วนฝ่ายพระเจ้าตริวิกรมเสนผู้ทรงเชี่ยวชาญในพระธรรมศาสตร์ได้ฟังถ้อยคำของเวตาลก็ทรงลืมพระองค์ตรัสทำลายความเงียบขึ้นว่า ก้อนข้าวบิณฑ์พึงให้แก่มือโจรเพราะเจ้าจันทรประภะผู้ทำพิธีศาสตพจน์นี้เป็นลูกของเขา มีชีวิตเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะคำสัญญาที่นางผู้เป็นมารดาของเด็กได้ตกลงไว้แก่เขาเพราะฉะนั้นชายอีกสองคนจึงหาใช่บิดาของเขาไม่เพราะถึงแม้ว่าพราหมณ์หนุ่มที่ชื่อมนสวามินจะเป็นผู้ให้กำเนิดแก่จันทรประภะก็ตาม เขาก็ไม่อาจนับได้ว่าเป็นพ่อที่แท้จริง เพราะมนสวามินเป็นเพียงผู้ชายขายตัวเพียงคืนหนึ่งเพื่อเอาเงินไปบำเรอหญิงคณิกาที่ชื่อนางหงสาวลีเท่านั้น อย่างไรก็ดีจันทรประภะอาจจะพิจารณาว่าเป็นโอรสของพระเจ้าสุริยประภะก็ได้ เพราะว่ากษัตริย์พระองค์นั้นทรงรับพระองค์ไว้เป็นโอรสโดยทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ต้อนรับตั้งแต่แรกเกิดเรียกว่าพิธีชาตกรรม เมื่อทรงรับเป็นลูกแล้วก็ทรงเลี้ยงดูกุมารน้อยอย่างดีที่สุดจนเติบใหญ่ แต่มีข้อควรคิดว่าพระเจ้าสุริยประภะรับมาเลี้ยงโดยที่กุมารมีทรัพย์สินเป็นทองพันตำลึงเป็นค่าจ้างเลี้ยงดูตั้งแต่นอนอยู่ในเปล ถ้าพระเจ้าสุริยประภะไม่รับสินดังกล่าวนี้พระองค์ก็คงได้ชื่อว่าเป็นพ่อของเด็กโดยบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ อย่างไรก็ดีความจริงมีอยู่ว่าพระเจ้าจันทรประภะเป็นผู้ที่ชายคนหนึ่งทำให้เกิดมาโดยเจตนาและกติกาที่นายโจรวางไว้ว่าบุตรชายนั้นจะเกิดจากใคร ก็ต้องเป็นลูกของตนเท่านั้น เงื่อนไขนี้ใครๆจะปฏิเสธไม่ได้ เพราะแม่ของเด็กทำพิธีสมรสกับโจรโดยหลั่งน้ำทักษุโนทกบนมือถูกต้องตามประเพณีทุกอย่าง เมื่อนายโจรเป็นพ่อของเด็กคือพระเจ้าจันทรประภะตามเหตุผลดังกล่าวนี้เขาจึงสมควรและมีสิทธิ์จะได้รับข้าวบิณฑ์ของลูกของเขาในพิธีศาสตร์ทุกอย่างและนี่คือความเห็นของข้า พระราชาตรัสดังนี้เวตาลก็กระโดดจากพระอังสาของพระองค์อย่างรวดเร็วหายวับกลับไปอยู่ที่ของตนทันที และพระเจ้าตริวิกรมเสนก็ต้องเสด็จติดตามเพื่อเอาตัวเวตาลกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง